สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้โค้กอยู่กับ Mini Countryman Cooper S High Trim นะครับ ราคาค่าตัว สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีความอเนกประสงค์มากขึ้น จากตัวถัง ห้า ประตูนะครับ ทั้ง สี่ ที่นั่งเนี่ยสามารถนั่งได้สะดวกสบายมากขึ้น แต่ความเป็น Go Kart Feeling ก็ยังมีให้จัดเต็มอยู่นะครับ ความพิเศษของ High Trim รุ่นนี้นอกจากจะเป็นตัวถังใหญ่แล้วนะครับ ก็คือการตกแต่งภายนอก ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor ด้วยนะฮะซึ่งดีไซน์เขาเนี่ยบอกเลยว่าเขามี Easter egg เขามีแบบรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยซ่อนอยู่ภายในด้วย เพราะว่ารุ่นเนี่ยจริงๆเขาดีไซน์มาเพื่อให้เราไปปิกนิกกันนะเดี๋ยวจะพาชมรอบคันกันเลยว่าน่าสนใจขนาดไหนนะครับไปชมกันเลยครับผม ทางด้านดีไซน์ภายนอกคุณผู้ชมความเป็น High Trim อย่างที่บอกว่าตกแต่งสีดำเป็นหลักสติกเกอร์สีดำโลโก้มินิ ซี ไอ ใหม่นะครับกระจังหน้า สาม มิติ ซึ่งจะมีเส้นที่เป็นโครเมียมเพิ่มเติมเข้ามาพร้อมตัว Badge S เข้ามาก็คือรุ่น Cooper S นะครับในส่วนของชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แสงสีขาวพร้อมตัว Daytime Running Light ที่เป็นขอบวงกลมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้มี Cornering Light คือเวลาคุณหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยจะมีไฟส่องสว่างด้านข้างอีกด้วย ตัวไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับซึ่ง detail ภายในเนี่ยจะมีโลโก้มินิก็มีความน่ารักเนอะแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ รอบคันด้านหน้าด้านหลัง ในส่วนของล้อคุณผู้ชมรุ่นนี้นะครับตัว High Trim เนี่ยเป็นล้อ สิบ ก้านนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะรัดด้วยยาง สอง สอง ห้า ห้า ศูนย์ อาร์ สิบแปด แล้วก็เป็นยางแบบ run flat ด้วย โดยรวมในดีไซน์ผมว่ามีความแมนๆมีความลุยๆมากขึ้น ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็แบตตัว S เนี่ยนะเป็นเอกลักษณ์ที่แท้จริงของมินิเลยนะครับฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับหลังคาก็คือเป็น glossy black นะครับแล้วก็มี roof rail มาให้นะโดยรวมก็คือตัวมินินั่นแหละแต่ขนาดใหญ่มากขึ้น ด้านหลังสปอยเลอร์นะครับก็เป็นสีดำพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม พวกไฟเบรกไฟหรี่เป็น แอล อี ดี นะครับแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า คุณสามารถเปิดจากการกดก็ได้หรือว่าคุณพกกุญแจแล้วคุณเตะไปใต้เซ็นเซอร์ก็เปิดเหมือนกัน ปิดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นี่อีกไฮไลท์หนึ่ง เมื่อคุณเปิดนะครับตัวช่องเก็บสัมภาระขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีเบาะอย่างนี้ ด้วยความที่เป็น Countryman คุณสามารถนั่งได้ สบายมากขึ้นนี่อันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับซึ่งนี้ก็คือเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วเวลาเก็บก็ง่ายมากๆนะเปิดฝานี้ปิด เสร็จแล้ว ง่ายมากๆเลยนะครับหลักๆโดยรวมภายนอกก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อว่าคันนี้หรูหราน่ารักขนาดไหนครับผม สำหรับภายในนะครับยังคงเอกลักษณ์มินิก็คือเน้นดีไซน์ที่เป็นโค้งมนแล้วก็วงกลมเป็นหลักนะครับแต่รุ่นนี้จะมีความพิเศษคือเพิ่มเติมเทคโนโลยีพวกจอ touch screen ขึ้นมานะฮะรองรับ Apple CarPlay ด้วยแล้วก็ Apple CarPlay เวอร์ชันใหม่ซึ่งคุณสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้แต่ Android Auto ยังไม่ได้นะนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ได้ทั้งหมด สีสันสวยงามคมชัด แล้วก็การใช้งาน smooth ลื่นไหลเป็นจอขนาด แปดจุดแปด นิ้ว แผงแดชบอร์ดรุ่น High Trim นะครับตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสี Glossy Black แล้วก็ตอนกลางคืนเวลาคุณเปิดไฟหน้าเนี่ยนะจะมี Ambient Light เป็นขีดๆด้วยซึ่งมันสวยงามมากๆนะครับมันมีความเป็นวัยรุ่นมีความเป็นแบบสดใสน่ารักนะฮะแล้วก็รุ่นนี้มีการเพิ่มเติม Head Up Display เวลาคุณสตาร์ทเนี่ยจะมีเป็นแผ่นกระจกติดขึ้นมานะครับเขาจะยิงกราฟิกพวกความเร็วการเปลี่ยนเพลงแล้วก็ระบบต่างๆนะครับเพื่อลดการละสายตาออกจากท้องถนนเวลาคุณขับรถใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของมาตรวัดเนี่ยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผสมผสานระหว่างวัดรอบความเร็วต่างๆแล้วก็เกจถังน้ำมันเนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัดแล้วก็ดีไซน์เป็นสีดำเป็นหลักด้วยนะครับแม้จะเป็นธงยูเนียนแจ็คเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยซึ่ง ผิวสัมผัสดีมากดูหรูหรามี grip มาให้กระชับมือเลย multifunction แล้วก็ Paddle Shift ก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับระบบปรับอากาศคุณผู้ชมเป็นแบบอิสระแยกโซนซ้ายขวาด้วยนะครับซึ่งเวลาคุณเปิดขึ้นมาเนี่ยตัวกราฟิกตัวจอต่างๆจะเป็นเรืองแสงสีส้มสวยงามนะเนี่ยแล้วเวลาคุณเปลี่ยนพวกอุณหภูมิเนี่ยลูกเล่นตรงขอบตรงนี้จะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิที่คุณปรับด้วยปุ่ม Start นะการใช้งานทำยังไงเหยียบเบรก กดลงก็สตาร์ทแล้วแล้วก็ระบบต่างๆนะครับ Parking Sensor Idling นะฮะ Traction Control รวมไปถึงโหมดการขับขี่รุ่นนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม โหมด Green Mid และก็ Sport นะแล้วแต่การใช้งานเลยซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งน้ำหนักพวงมาลัยทั้งคันเร่งทั้งความเกรี้ยวกราดของเครื่องยนต์ช่องเสียบ ยู เอส บี ซึ่งเป็น ยู เอส บี แบบ ยู เอส บี เอ นะครับมีช่องเดียวเท่านั้นแล้วก็ Power Outlet นะเก๊ะวางของรวมไปถึงช่องวางแก้วขนาดใหญ่นะครับรุ่นนี้ตัว Minor Change เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหัวเกียร์เป็นแบบนี้แหละเป็นเกียร์ Dual Clutch เจ็ด Speed นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแหละการใช้งานง่ายๆเหยียบเบรกดึงขึ้นดึงลงเท่านั้นนะรุ่นนี้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ Command Center ควบคุมจอตรงกลางคุณ touch screen ก็ได้หรือคุณจะปรับตรงนี้ก็ได้นะครับทางด้านเบาะนั่งเป็นแบบหนังแท้ผสมกับตัว Alcantara จุดสังเกตคือปีกออกมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าเน้นการขับขี่ที่สนุกใช่ไหมเวลาคุณขับไปเนี่ยถ้าเกิดใช้ความเร็วสูงเนี่ยแล้วเขาจะล็อกสรีระได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยแต่คนขับเนี่ยจะมี memory มาให้สองจุดที่วางแขนตรงนี้ปรับองศาได้แล้วแต่การใช้งานแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมี ยู เอส บี มาให้หนึ่งจุดแต่มีข้อสังเกตตรงที่เป็น ยู เอส บี ซี ถ้าเกิดคุณใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยคุณต้องซื้อสายใหม่นิดนึงนะครับจะไม่ใช่ ยู เอส บี ที่เราใช้กันปกติทั่วไปทางด้านเบาะโดยสารตอนหลังนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยแนวเดียวกันกับด้านหน้าเลยคือหนังแท้ผสมกับตัว Alcantara แล้วก็การปรับองศาเนี่ยปรับได้สาม step นะครับมีทั้งแบบชันสุดแล้วก็เอนสุดซึ่งถามผมว่านั่งสะดวกสบายไหมก็ดีกว่าตัว Hatch นะครับแต่ถามว่ามันกว้างขนาดเหมือนพวกรถ เอส ยู วี สูงๆใหญ่ๆไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะเขายังมีความเป็นแบบกระทัดรัดความเป็นมินิอยู่หลักๆโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อครับผม ทางด้านขุมพลังนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ Twin Power Turbo นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะทางสเปคของมินิเคลมมาว่า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ด วิกว่าๆเท่านั้นเองนะผมถือว่าเร็วมากๆนะ ระบบช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Multi-Link แต่เขามีการเซตแบบพิเศษของมินินะครับก็คือ Go Kart Feeling คือแข็งกระด้าง firm คือถ้าเกิดคุณถามหาความแบบ smooth นุ่มนวลเนี่ยคันนี้หรือว่าแบรนด์มินิทั้งหมดเนี่ยอาจจะเห็นได้น้อยหน่อยนึงนะครับแต่เรื่องการขับขี่ที่สนุกสนานเนี่ยผมบอกเลยว่ารถยนต์คันนี้แตกต่างจากรถเก๋งจากรถบ้านปกติทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับพวงมาลัยมีน้ำหนักพอสมควรนะครับการเข้าโค้งการอะไรต่างๆเนี่ยคือระยะฟรีแทบไม่มีเลย ทางด้านรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกว่ามีโหมดการขับขี่ทั้งหมด สาม โหมดนะครับ Green Mid แล้วก็สปอร์ตซึ่งถ้าเกิดคุณอยากขับชิลๆเนี่ยก็ตอบสนองคุณได้ดี แต่ถ้าเกิดคุณอยาก racing คุณขับทางไกลๆ คุณปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยการค้างรอบรอนะครับการยกคันเร่งอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยจะเปลี่ยนทันทีเลย คือมันหนักมัน firm ขึ้นมันขับสนุกแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยคือหลังติดเบาะมีให้เห็นแน่นอน เติมน้ำมันให้ถึงแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยผมขับได้อยู่ราวๆประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตรต้นๆ ซึ่งผมถือว่าได้อยู่เลยขับสนุกขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันมากมายนัก สรุปโดยรวมนะครับสำหรับมินินะครับตัว Countryman Cooper S High Trim คันนี้นะครับราคาค่าตัว สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมมองว่าถ้าเกิดคุณเป็นแฟนมินิหรือคุณขับอยู่แล้วคุณเริ่มมีครอบครัว ครอบครัวใหญ่ขึ้นคันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่านั่งได้เยอะขึ้นและก็ไม่ทิ้งลาย Go-Kart Feeling ขับสนุก firm กระชับ หรือจะพูดว่ากระด้างเลยก็ได้นะครับแต่มันขับสนุกจริงๆนะครับเรื่องอัตราเร่งอะไรหายห่วงทั้งหมด ทางด้านออปชันต่างๆ ก็จัดเต็มเลยทีเดียว หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะ ถ้าเกิดใครสนใจอยู่นะครับไปลองขับกันดู พูดง่ายๆคือ Go Kart Feeling ถ้าชอบก็ชอบเลย ถ้าไม่ชอบก็เกลียดเลยสำหรับรุ่นคันนี้นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Auto Station ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ